บอกเลยว่าฮอลลี่เนี่ยเห็นครั้งแรกนะคะ
นี่
จากคลิปพี่อิง ซี เค นะคะ ที่เขาบอกว่ารีวิวเทียบกับเคาน์เตอร์แบรนด์อันนึง
ใช่
เราสองคนเนี่ยลองใช้จริงจังนะคะ จริงจังว่าจริงจังแฮชแท็กจริงจัง
ใช่ จริงจังและรีวิวจริงจัง ซึมได้ง่ายมากๆเลยไม่มี
อ่านี่น้ำหอมนะคะ
ใช่
ก็ประทับใจมากๆที่สามารถทำงานกับโทนเนอร์มอยเจอไรเซอร์อื่นได้
เป็นแบรนด์ที่ถูกและดี แล้วก็แบบเออคุณภาพเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์จริงๆ
มาก
มาจากเกาหลีใต้คือแบบดีมากจริงๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับฮอลลี่นะคะ
แล้วก็ไอซ์นะคะ
คู่หูเมายา
ปายาเอ้ย พี่ยาเอ้ย
วันนี้นะคะจะมา UPDate ไอเทมผิวแข็งแรงที่ใช้ช่วงเดือนสิงหาที่ผ่านมานะคะ
อืม ใช
ก็คือใช้ทั้งเดือนนั่นแหละ
่ เรียกได้ว่าใช้ทุกวัน
อ่ะแต่ว่าคลิปลงเมื่อไหร่อีกเรื่องนึง
ก็ <laughs> คือ
ใช่ไหมเป็นแบรนด์ที่แบบว่ามาเข้าจากแบบเกาหลีแท้ๆ
เกาหลีใต้คือแบบ
อ่ะเกาหลีใต้นะคะ ใช้เสร็จพูดอันยองได้เลยเราเล่น
<laughs>
นั่นก็คือแบรนด์
Manyo นั่นเองวู้ฮู้นี่ให้ดู
เอ่อ นี่นะคะ อยู่กับเราแล้วนี่ บอกเลยว่าฮอลลี่น่ะเห็นครั้งแรกนะคะ
นี่
จากคลิปพี่อิง ซี เค นะคะ ที่เขาบอกว่ารีวิวเทียบกับเคาน์เตอร์แบรนด์อันนึง
ใช่ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่แบบถูกและดี
อ่า ถูกและดี
คุณภาพเคาน์เตอร์แบรนด์
นะคะ เราสามารถใช้เงินของเราที่มีบางเบา
บางเบาหรืออาจจะแบบคนที่มีงบจำกัด
ในการจ่ายได้
อ่าเนาะสามารถแบบว่าตัวนี้ได้นะคะ
อ่าใช่นะคะ เราสองคนเนี่ยลองใช้จริงจังนะคะ จริงจังว่าจริงจัง แฮชแท็กจริงจัง
ใช่จริงจัง และรีวิวจริงจังแบบให้ดูเลยว่า
นะคะ
เฮ้ย เนื้อสัมผัสยังไง ประโยชน์อะไร
เออ
เขาเป็นแบบไหน ไปดูกันค่ะ ตัววันนี้ที่เราจะเอามาแบบว่าพูดถึงกันอะเนาะ ก็คือเป็นตัวที่มีส่วนผสมคือ Bifida อ่า
อ่า
นั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันเนาะว่าช่วยเรื่องผิวทำให้ผิวเป็นแบบว่าอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะคะ
หลายคนนะคะคงสงสัยว่า Bifida เนี่ยมันแบบอยู่ในครีมหลายตัวมากเลยมันช่วยเรื่องอะไรนะคะ
อืม
ซึ่ง Bifida เนี่ยมันเหมือนกับ Miracle Energy for Skin
อืม
ช่วยเรื่องแบบว่าเกราะป้องกันผิวเรื่อง Skin Barrier นะคะ
อือฮึ
เรื่องความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ให้ผิวกับ healthy ขึ้น ผิวก็เหมือนร่างกายอะถ้ามัน healthy นะคะ สิวก็จะเกิดขึ้นยากนะคะ ริ้วรอยเกิดขึ้นยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจะบอกว่าตัวเนี้ยค่ะ เขามีแบบส่วนผสมคล้ายๆกับ เอ เอ็น อาร์ ที่ไอเคยใช้
อืม
ซึ่งของไออะใช้หมดไปแล้วนะทุกคน ก็จะเป็นแบบสูตรเก่าอะค่ะ แต่ว่าไอก็แบบซื้อมาที่มันเป็นขวดใหญ่ใช่ไหม ก็เลยได้แบบขวดแถมมาอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวแบบมาลองเนื้อให้ดูว่าเออเขาเป็นยังไง
อ่ะฮอลลี่มีสูตรใหม่นะคะ
นะคะ
ก็เดี๋ยวให้ดูเรื่องเหมือนกันแต่ว่าใช้มาก่อนในสักพักแล้ว
ใช่
สามารถบอกได้ว่ามันดีมันแตกต่างกันยังไงนะคะ
อ่า
ก็เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้นั่นแหละนะคะ
นั่นแหละ มาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แล้วก็มาพูดถึงแบบว่าน้องคนนี้เพิ่มเติมเนาะว่าเขาแบบมาในรูปแบบอะไรยังไง ซึ่งน้องคนนี้เขามาในรูปแบบของแอมพูนะคะทุกคน แอมพูต่างจาก essence หรือว่าต่างจากเซรั่มอื่นๆยังไง
อืม
แอมพูเนี่ยจะมีความเข้มข้นมากกว่านะคะทุกคน ก็จะแบบมีความเข้มข้นแต่บางเบา แล้วแอมพูของ Manyo เนี่ยสามารถเลือกได้ตามสภาพผิวด้วย อ่า
อืมเขามีหลายสูตรใช่ไหม
มันก็จะแบบ ใช่เขามีหลายสูตรก็คือใครสภาพผิวแบบไหนก็จะแบบเลือกได้เลย อยากใช้อันไหนเลือกเลือกได้เลยนะคะ
อืม ผิวก็เหมือนกับอะไรอะเหมือนสุขภาพอะแหละ
อ่า
ถ้าเรามีปัญหาอะไรก็ต้องหาอันนั้นมาแก้ไขใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วถามว่า Manyo ตัวนี้นะคะ Bifida อันเนี้ยต่างจาก Bifida ตัวอื่นยังไงต้องบอกว่าเขาใส่
อืม
Bifida Biome มาถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะคือเยอะมากๆในท้องตลาดนะคะแล้วก็ยังมี
เยอะมาก
ไฟว์ Probiotics นะคะที่จะช่วยเรื่องสภาพผิวต่างๆนะคะแล้วก็มีไฮยาถึงแปดโมเลกุลด้วยกัน
โอ้โห
ซึ่งเยอะมากเดี๋ยวขึ้นไว้ข้างล่างนะคะว่ามีแปดโมเลกุลมีอะไรบ้างนะคะก็คือถ้าใครแบบว่าอยากศึกษาเพิ่มเติมสามารถไป Google ได้
ก็แบบไป search ได้ เพราะว่าถ้าให้เราพูดคือยาว
อ่ะขอครึ่งชั่วโมงนะคะในการรีวิว
จริง
<laughs> แต่ว่าโดยรวมเนี่ยช่วยให้ผิวแข็งแรงชุ่มชื้นขึ้นมากจริงๆนะคะ
เสริมเกราะป้องกันให้ผิวมากขึ้นนั่นเอง
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวแพ็กเกจเขาบ้างนะทุกคน ก็คือเนี่ยแพ็กเกจเขาค่อนข้างมีดีไซน์นะคะ ก็คือแบบมีความมินิมอลเอยมินิมอลใจ แล้วก็ที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งเลยนะ ก็คือพอเราเปิดขึ้นมาใช่ปะ
อ่ะทำไม
ตัวเขาอ่ะจะมีแบบไอเนี่ยจะงอยตรงแบบหลอดหยดอ่ะ
อืม
มันจะมีความแบบพอดีกับองศาหน้าเราเออ
อืม
เวลาเราใช้หรืออะไรเงี้ย แบบมันหยอดได้สบายใจ แล้วก็เนื้อเขาอ่ะค่อนข้างแบบบางเบาอย่างที่เราบอกไปตอนแรก แล้วก็แบบซึมง่ายไม่เหนียวเนอะหนะเลย แล้วก็อ่ะถ้าเป็นความรู้สึกของของ feeling ที่ไอใช้นะ หลังจากแบบทาตัวนี้ไปค่ะทุกคน ทาสกินแคร์ที่เป็นมอยส์เจอไรเซอร์หรืออะไรเงี้ยต่อมันสามารถแบบซึมได้ง่ายมากๆเลย
อ่า
คือไม่ตีกับผิวอะ <laughs> เอาง่ายๆ
เออน้องเขาไม่มีไม่มีกลิ่นด้วยมันแบบ
เออ ใช่
การที่มันไม่มีกลิ่นเนี่ยมันทำให้มันแบบไงอะบางทีอะเราแบบตีหลายตัวมันก็งงนะมันปฏิเสธไม่ได้ว่าบางตัวมีกลิ่นสกินแคร์อะซึ่งถ้ามันแบบรวมๆกันก็แบบงงแต่อันนี้คือไม่มีกลิ่น
อืม ใช่ เออ ใช่ แล้วมันก็จะมีความแบบกลัวผิวแหกอะไรอย่างงี้ด้วยไหมเออ
ใช่ถูกต้องไม่มีน้ำหอมนะคะก็คือฮอลลี่เนี่ยใช้ร่วมกับ
แต่ตัวเนี้ยไม่มี ใช่
บี เอช เอ ที่เป็นแบบ exfoliate หน้าอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเรามีสิวอุดตันใช่ไหมก็ต้องใช้ บี เอช เอ แบบอาทิตย์ละ สองสาม ครั้งบ้างอะไรเงี้ย
อืม
แล้วใช้อันนี้ต่อคือประทับใจมากตรงที่หน้าแบบไม่แสบไม่แดงไม่คันเลย
จริง
ก็เราสองคนนะคะแอบอัดคลิปตอนใช้ตอนคืนให้ดูด้วยว่าเป็นยังไงบ้างเท่าที่ไม่ลืม
ใช่ ก็คือ เท่าที่ไม่ลืมตลอด สอง สัปดาห์นะคะทุกคนว่าเออมันเป็นยังไงเนาะ
เออ
ของไอซ์อ่ะไอซ์รู้สึกว่าเนื้อสัมผัสใช่ป่ะที่ใช้อ่ะมันมีความแบบใสๆบางเบาอ่ะทุกคนแล้วมันก็ไม่มีกลิ่นด้วยค่อนข้างแบบใช้ง่ายมากไอซ์อ่ะจะใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวแรกค่ะหลังจากโทนเนอร์อืมแล้วไอซ์ก็ค่อยต่อด้วยแบบเซรั่มแล้วก็มอยส์เจอไรเซอร์เพราะด้วยความที่ไอซ์เป็นคนผิวแห้งเนาะน้องเขามีความแบบอย่างที่บอกเลยว่าไม่หนักหน้าแล้วใช้แล้วแบบรู้สึกสบายใจอ่ะทุกคนจะลงใจดี
อืม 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 ฮอลลี่ก็คือใช้หลังลงโทนเนอร์หรือว่า บี เอช เอ เหมือนกันนะคะลงน้องเขาต่อเลยนะคะ
อืม
แล้วก็นว่ดนวดเนื้อเขาลื่นๆนะคะ
ใช
เกลี่ยแล้วแบบ smooth มากบนหน้านะคะ
แล้วที่สำคัญที่เราชอบก็คือน้องเขาซึมง่ายมากๆทาตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเนี่ยพอทาเสร็จนะนวดไปนิดนึงนิดนึงใช่ไหมทุกคนมันก็จะซึมไปกับผิวแล้วอะพอซึมไปกับผิวเสร็จปุ๊บเราก็ทามอยเจอไรเซอร์หรือทาครีมต่อได้ปกติเลย
อ่า ใช่ซึ่งเราก็มีทาครีมของ
อืม
Our Vegan ทับด้วยตอนกลางคืนอะไรเงี้ยให้มันแบบล็อกความชุ่มชื้นบนผิวอะไรเงี้ยเนาะ
อืมใช่ค่ะ มากขึ้นก็คือโดยรวมอะชอบมากๆเลยค่ะทุกคนเนี่ยไม่ถึงห้านาทีตัวเนี้ยก็คือซึมแล้วอะง่ายมาก
ใช่ เราว่าคนที่มีปัญหาเรื่องสิวอะไรเงี้ย แล้วแบบต้องการความบางเบา
อืม
คนที่หน้ามันอะไรเงี้ย สามารถใช้ได้นะ เพราะว่าความมันไม่เพิ่ม
ใช้ได้
แล้วมันก็แบ่บซึมง่าย
ใช
ไม่เหนียวเหนอะหนะบนใบหน้า
ยิ่งแบบคนหน้าแห้งแบบไอ้อะคือชอบเลยนะเพราะรู้สึกว่าแบบเออมันใช้แล้วมันไม่ได้มันอะไรขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ทำให้ผิวดูแห้งดูดูตายอะเพิ่มแบบเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ระดับหนึ่งค่ะสำหรับไอซ์
อืม ถ้าหน้าแห้งเราว่าใช้สองปั๊มโอเคเออแต่เราแบบผิวผสมไงใช้ปั๊มเดียวพอแหละ
สองปั๊มใช่
ก็เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังนะคะว่าหลังจากที่ลองใช้มาเนี่ยสักพักแล้ว เปรียบเทียบกับตัวเก่ามันต่างกันยังไงนะคะ
อืม
ทั้งแบบว่าในเรื่องของราคามันก็แตกต่างกันแหละ แต่ว่าเนื้อสัมผัสนะคะ
โอ้ยต่าง
มันต่างกันยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ไอซ์พูดถึงตัวเก่าก่อน
ใช่ ของไอซ์ถ้าในฐานะคนที่เคยใช้สูตรเก่า เอ เอ็น อาร์ มานะคะน้องมันโยเนี่ยจะมีความแบบเนื้อบางเบากว่าแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็มีความผิวแบบว่าคือใช้แล้วมันลื่นไปกับผิวอะทุกคนอะแต่ว่ามันก็จะต่างกันอีกก็คือสัมผัสไม่รู้ดิเราจะอธิบายไงดีคือเนื้อสัมผัสมันจะมีความต่างอันนี้มันจะมีความเบากว่าแล้วเราก็รู้สึกว่าตอนใช้มันไม่มีกลิ่นนะคะไม่ใช่ว่า
อืม อืม
เอ เอ็น อาร์ มีกลิ่นแล้วแบบไม่ดีนะคือมันเขาก็จะมีกลิ่นโสมของเขาใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็ให้ทั้งคู่เหมือนกันแต่แล้วแต่คนชอบถ้าวันไหนที่รู้สึกว่าหน้าแหกๆมากๆอาจจะต้องไปโดน
อืม
เอ เอ็น อาร์แต่ว่าถ้าวันไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยหน้าไม่ได้แหกมากนะหรือไม่ได้ต้องการจะกอบกู้หน้าแบบว่าให้มันมีความเฟรชหรืออะไรมากขึ้นแต่ว่าใช้สบายๆง่ายๆได้ทุกวันเราว่ามันโย
อืม อ่า
ตอบโจทย์
ของฮอลลี่นะคะ ที่ใช้ตัว Manyo นะคะ แล้วก็ที่เคยใช้ตัว Estee อ่ะถูกฟังแล้ว
อืม
สูตรใหม่นะคะว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ สำหรับเรานะคะ พูดถึงตัวนี้ก่อนละกัน ตัวนี้จะมีความหนึบบนหน้ามากกว่า
อืม
เพราะว่าด้วยความที่เนื้อเขาจะหนักกว่ามั้งอะไรอย่างเงี้ยสารภาพเลยว่าบางทีใช้เสร็จแล้วไม่ลงมอยเจอไรเซอร์ต่อ
อืม
เพราะว่ามัน
อ่าจริง
มันมันค่อนข้างหนึบอะใช่ไหม
มันหนึบมันหนักใช
อ่าซึ่งมันก็จะมีความดีตรงที่
่
ถ้าไม่มีปัญหาสิวอุดตันนะคะ สามารถใช้ได้ แต่มันมีช่วงนึงที่ฮอลลี่มีสิวอุดตันขึ้นแล้วใช้ต่อืรู้สึกว่ามันแอบนิดนึง
อืม อ ม อุดตันปะ
เออ เราไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า แต่ว่ามันนิดนึงนะคะ
อ๋ออุดตันผิว
อันเพราะว่าตอนนั้นผิวไม่แข็งแรงด้วยนะคะ
อืม
แต่ว่าตอนใช้ตัวนี้ก็คือด้วยความที่มันเบากว่า
อ่าอ่า
มันบางกว่าเยอะนะคะ
อืม อืม
ก็เลย มีปัญหาเรื่องสิวอุดตันอย่างที่บอกว่าฮอนได้ใช้ บี เอส เอ อะไรเงี้ย
อืม
มันก็โอเคนะคะ แบบว่าก็ everyday รู้เหมือนไอซ์แหละ everyday แบบประจำวันอะไรเงี้ยเออมัน
เออ ใช่ประจำวัน
มันโอเคมากๆนะคะ
คือแบบที่เราสองคนชอบมากๆเลยคือมันใช้ง่ายอะเนาะ แล้วมันประจำวันจริงๆทุกคนสำหรับใครที่แบบหาสกินแคร์ที่สามารถใช้ได้ในตอนกลางคืนหรือทุกๆวันเนี้ยค่ะแล้วแบบเป็นแอมพูอย่างที่ไอ้บอกไปตอนแรกเลย
ใช่ ใช่ อืม
ก็อยากให้ลองมาแบบมองตัวนี้ดู
อ่ะ คือไม่ได้บอกว่าน้องตัวนี้มันแรงไปนะคะ
อืม ใช่ๆ
แต่ว่ามันจะมีจุดที่ฮอลลี่แบบหน้ามีปัญหานิดนึงอะ มันเข้มข้นแหละด้วยความมันเข้มข้นแต่ว่าเข้มข้นแบบนิดนึง
เออ
คือถ้าผิวแพ้ง่ายอะใช้ตัวนี้
อืม
เพราะว่าทดสอบแล้วว่ามันดีจริงๆนะคะ
ใช่ แต่ถ้าเกิดใครแบบมีความแข็งแรงหน่อยก็อาจจะแบบ เออ ไปทางน้อง เอ เอ็น อาร์ ได้หรืออะไรอย่างงี้
อืม หรือว่าถ้างบเยอะก็
อ่า
ตามที่สะดวกค่ะ <laughs>
ใช่ ก็คือเอาจริงแบบไม่ได้บอกว่าแบบ เอ้ย ตัวไหนดีกว่า หรือแบบว่าแย่กว่าหรืออะไรเลยนะทุกคน
อืม
ก็คือแล้วแต่สภาพผิว แล้วแต่การใช้ละกัน
ใช่ถูกต้อง ถ้าใช้แล้วมันถูกกับหน้า
ว่าเออยังไง
หน้าไม่แหก แล้วมันเห็นผลลัพธ์จริงๆ
ใช
มัน่คือความเห็นส่วนตัวของเรา ถูกต้องไหมอ่า
ใช่แต่คืออย่างที่บอกว่าวันนี้ที่มาเล่าให้ฟังว่า เอ้ย ทำไมผิวเราถึงแข็งแรงขึ้น เพราะว่าตอนนี้ everyday อ่ะ ก็คือใช้อันนี้จริงๆ
ใช่
น้องมันโยเลยนะคะ
น้องมันโยนะคะ
เลิฟมาก อ่ะ ทุกคนเนี่ย เราก็คือจะบอกว่าส่วนเรื่องผิวเนี่ย ยังไงแบบว่ามันก็ต้องใช้เวลาเนาะ เวลาจะใช้อะไรอ่ะทุกคน
จริง
ก็คืออย่างแรกเลยอ่ะ สำหรับเรานะ เราว่าทุกคนต้องรู้ใจผิวตัวเอง ว่าตัวเองเป็นคนแบบผิวแห้ง
อืม
ผิวมันผิวผสม
อืม
หรือผิวแพ้ง่ายอะค่ะ มันก็จะทำให้ตรงเนี้ยเป็น based on ในการเลือกสกินแคร์ให้มันแบบง่ายขึ้นค่ะทุกคน
จริง
อย่างเช่นแบบเวลาที่ไอซ์อ่ะจะมีผิวแพ้ ก็คือจะแบบรู้แล้วว่าตัวเองจะต้องแบบเลือกสกินแคร์ที่มันค่อนข้างบางเบาหน่อยอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็นี่แหละค่ะ
อืม
น้องมันโยคนนี้ค่ะ
อา
นี่เลย
คือจะบอกว่าบางคนน่ะ อยากให้หน้าหายไวอะไรเงี้ย แล้วเปลี่ยนสกินแคร์บ่อยมันไม่ดีนะคะทุกคน
อืม
เพราะว่าคือแพ้ก็ส่วนแพ้ แพ้หยุดใช้โอเค
อืม
แต่ว่า
อืม
ยังไม่เห็นผลแล้วหยุดใช้โดยที่แบบว่ากลางทางแล้วเปลี่ยนบ่อยๆอะ หน้ามันจะแหกเอานะคะทุกคน
แหก
อันนี้เรื่องจริงๆนะคะ
เหมือนอารมณ์แบบคนประโคมสกินแคร์เข้าไปเยอะๆอ่ะทุกคน
จริง
นั่นแหละ
ใช้เยอะก็ไม่ดีนะคะ less is more ค่ะ
ใช่
หลักๆเนี่ยแนะนำเลยว่าบำรุงผิวอะต้องมีอยู่แล้ว แต่ว่าล้างหน้าก็สำคัญ
อืม
เพราะว่าเราแต่งหน้าทุกวันเห็นไหม
อ่า สำคัญมากตัวนี้
คือบอกเลยว่าขอพูดเลยนะว่าแต่งหน้านานแค่ไหนล้างหน้าให้นานเท่านั้นนะ ทุกอนูนะคะทุกคนมันเกิดสิวได้หมดนะคะ หน้ารูขุมขนก็มีมันก็เกิดสิว
เพราะเราเราไม่มีทางรู้ว่ามันจะอุดตันส่วนไหนอะทุกคนถึงแบบเห็นเราผิวดี
จริงค่ะ
ผิวเปล่งปลั่งขนาดนี้ จริงๆแล้วลองแบบไปส่องหน้าหรือยังอ่า
อ่าใช่ค่ะ
น้องเขาอาจจะอุดตันอยู่หลบอยู่อะไรเงี้ย
เออแล้วก็ครีมกันแดดก็ต้องทานะคะ
ถูกต้องสำคัญ
สามสเต็ปเลยก็คือบำรุงผิวนะคะ กันแดดล้างหน้าคือ
จำค่ะ
เทคนิคผิวดีค่ะทุกคน <laughs>
เทคนิคผิวดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่หาสกินแคร์บอกว่าช่วยเรื่องผิวแข็งแรงนี้ทุกคนก็แบบว่าลองดูแมนโยกันได้นะคะ เพราะว่าแบบเป็นแบรนด์ที่ถูกและดี แล้วก็แบบเออคุณภาพเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์จริงๆ
มาก
มาจากเกาหลีใต้คือแบบดีมากจริงๆ ตัวนี้เนี่ยเขามีสามขนาด
อ่าใช่
นะคะ เขามีขนาด สิบสองมิลลิลิตร อันนี้ สามร้อยเก้าสิบ บาท ขนาดที่ไอกับฮัลลี่ถืออยู่ อันนี้จะเป็นขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนขนาดใหญ่สุดเลยทุกคน ห้าสิบมิลลิลิตรเนาะใครที่แบบชอบมากๆเงี้ยไปตามได้ก็คือ
อืม
เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada หรือว่าเพจ Manyo Factory Thailand นะคะ
อืม จะบอกว่าอันเนี้ย สามสิบมิลลิลิตร ใช่ปะ
อืม
ใช้นานมาก
จริง
มันเยอะมาก
ทุกคนเอาจริงๆนะ เนี่ยไอก็ฮอลลี่อ่ะ คืนนึงอย่างเงี้ย ใช้แค่แบบปั๊มสองปั๊มอ่ะ
อ่า ถูกต้อง
ก็เต็มหน้าแล้วนะคะทุกคน
แอบบอกว่าใช้ตอนเช้าได้นะคะก่อนทาแบบกันแดดอะไรเงี้ย
ใช่
ไม่หนักหน้าเลยนะคะดีงามมาก
มันไม่หนักเลย
แนะนำว่าไปหาซื้อตามกันนะ มันคงเป็นแบบสกินแคร์ที่ต้องมีติดโต๊ะเครื่องแป้งสักอันหนึ่งอะใช่ไหม
จริง
มันต้องทาจริง
เราชอบมากเลยอะ ใช้ทุกวันจริงๆ
ๆ คือมันมินิมอลแต่ว่าผลลัพธ์ maximum
เออ
เป็นไง
แฮชแท็กต้องมาแล้วนะ <laughs> โอเค
แฮชแท็กต้องมา วันนี้นะคะ คือป้ายยาพอสมควรแล้ว ก็คาดว่าทุกคนคงแบบถูกใจกัน ถ้าใครหาข้อมูลอยู่ก็สามารถไปแบบลองใช้ไซส์เล็กก่อนก็ได้เนาะ
อืม
เออมันโอเคมากจริง
ใช่
คือบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง
ไซส์เล็กก็แบบพกพาได้ อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช้พกพาได้นะคะ แล้วก็ใช้ไปเนี่ยทุกคนน่าชอบเหมือนกับเรานะ อืม มันดีจริงๆนะคะ
ใช่ มันดีจริงๆ
ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ฝากแมนเยลไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ใครยังไม่กดไลค์กด subscribe อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจให้เราสองคนหน่อย
จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจ้า <laughs> บ๊ายบาย
เจอกันค่ะ บ๊ายบา ย